ครับสวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้มา พบกับรายการฟิสิกส์วันละข้อกับพ่อโทอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามาฝึกทำโจทย์แบบฝึกหัดเรื่องไฟฟ้าสถิตกันนะครับ โจทย์สำหรับวันนี้นะครับมีอยู่ว่าลูกพิช2ลูก ถือว่าลูกพิชนี้มีขนาดเล็กมากจนถือได้ว่าเป็นจุด แต่ละลูกมีประจุ 25 ไมโครคูลอมป์เมื่อวางห่างกัน 75 เซนติเมตรจะเกิดแรงกระทำที่เกิดบนลูกพิษแต่ละลูกเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ ขอ แนะนำพวกเราเกี่ยวกับคำว่าลูกพีชนิดหนึ่งนะครับ ลูกพีชในหนังสือสสวทนะครับได้ ให้ความหมายไว้ว่าโฟมที่ทำเป็นทรงกลมเล็กเมื่อฉาบด้วยโลหะแล้วก็นำไปแขวนแล้วก็นำมาใช้ใน การทดลองนะครับเป็นอุปกรณ์ตรวจประจุไฟฟ้าที่เรียกว่าอิเล็กโทรสโคปลูกพีชนะครับเป็นภาษาอังกฤษก็คือ peach ball electroscope นะครับเป็นลูกกลมเล็กๆมีคลิปใน YouTube ที่พวกเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับภาพอาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่นะครับหัวข้อ ของคลิปก็คือ Peach Ball Electroscope Physics Experiment นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ เขาจะนำเม็ดโฟมนะครับ เราเอาแผ่นโฟมเอามาแกะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับแล้วก็นำเหล็กไปเสียบนะครับแล้วก็นำ มา ใช้ในการทดลองตรงนี้นะครับยังไงเดี๋ยวลองเข้าไปดูใน YouTube นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ อ่ะทีนี้ โจทย์ของเราวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของแรงระหว่างประจุนะครับหรือว่า แรงคูลอมนั่นเองนะครับมี กฎของคูลอมนะครับซึ่งสมการที่นำมาใช้ก็คือ F เท่ากับ K Q1 Q2 ส่วน R ยกกำลังสองนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เราวาดภาพประกอบนะครับ เป็นลูกพีช2ลูกนะครับลูกพีช2ลูก สมมุติว่าเป็นกลมๆแล้วกันนะครับแต่ข้อนี้ก็บอกว่าเป็นจุดนะครับเป็นจุดลูกพีช2ลูกวางห่างกัน75 เซนติเมตร นะครับ ถ้าประจุเหมือนกันก็จะออกแรง ผลักกันนะครับแต่ถ้าประจุต่างกันก็จะออกแรงดูดกันนะครับทีนี้ ขนาดของแรงนะครับสมมุติถ้าพิจารณาตัวนี้ ตรงนี้เป็น Q1 นะครับตรงนี้เป็น Q2 ถ้าพิจารณาที่ Q2 ก็จะมี Q1 ผลักตรงนี้เราเรียกว่า F สมมุติเป็น F1 แล้วกันนะครับหรือ F12 ก็ได้นะครับ ถ้า พิจารณาที่ Q1 ก็จะถูก Q2 ผลักมาทางนี้ นะครับ <coughs> เป็น F2 F1 F2 ถ้าดูที่ขนาดก็จะมีค่าเท่ากันนะครับทีนี้เราใช้สมการในการคำนวณก็คือ เรายกสมการ ของแรง คูลอมนะครับ F เท่ากับ K Q1 Q2 ส่วนด้วย R ยกกำลัง2นะครับ จากนั้นก็แทนค่าเข้าไป K 9คูณ10ยกกำลัง9 Q1 25 ไมโครคูลอมแต่ละลูกมี 25 ไมโครคูลอมเพราะนั้น Q1 ก็ 25 ไมโครก็คือคูณด้วย 10 ยกกำลังลบ6คูลอมนะครับอีกตัวนึงก็เป็น 25 คูณ 10 กำลังลบ6คูลอม ระยะในที่นี้ก็เป็นเซนติเมตรนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็คือ 75 เซนติคือ 10 ยกกำลัง 10 กำลังลบ2แล้วอย่าลืมว่าทั้งหมดมัน ยกกำลัง2อยู่นะครับยกกำลัง2อ่ะทีนี้ ก็ อยู่ที่การใช้คณิตศาสตร์ของพวกเรานะครับเหมือนที่เคยพูด ในคลิปที่ผ่านๆมานะครับคณิตศาสตร์มีความสำคัญค่อนข้างมากนะครับ เรา ใช้สมบัติของเลขยกกำลังก็ได้นะครับหรือเราใช้ กระจายเข้ามาข้างในตามสมบัติในที่นี้ครูขอเขียน9คูณ10กำลัง9 25คูณ10กำลังลบ6 25คูณ10กำลังลบ6ขอเป็นกระจายแล้วกันนะทั้งหมดยกกำลัง2หมายความว่าตัวนี้ ในวงเล็บแต่คูณกัน2ครั้งนะครับส่วนด้วย 75คูณ10กำลังลบ2คูณด้วย75คูณ10กำลัง ลบ2นะครับหรือเราจะเขียนเป็น75ยกกำลัง2คูณด้วย10กำลังลบ4ทีเดียวก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ จากนั้น คิดตัวเลขออกมานะครับ พยายามตัดทอนเป็นอย่างต่ำ75กับ25ตัดได้25 1 25 25 3 75 25 1 25 25 3 75นะครับ3คูณ3เป็น9 9ไปตัดกับ9ข้างบนนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือ เฉพาะตัวเลขอย่างเดียว10 10 10คูณกันอยู่นำเลขชี้กำลังมา รวมกันตัวล่าง10 10ก็นำเลขชี้กำลังมารวมกันนะครับข้างบนมันก็จะเป็น10กำลัง9คูณ10กำลังลบ6คูณ10กำลัง ลบ6หารด้วย ข้างล่างคือ10กำลัง ลบ2คูณ10กำลังลบ2ตัวบน9ลบ6ลบ6นะครับ กำลังลบ2คูณกันเป็นกำลังลบ4นะครับนำขึ้นไปข้างบนเครื่องหมายจากลบก็เปลี่ยนขึ้นไปเป็นบวกนะครับเป็นบวก4เพราะฉะนั้นก็จะได้10กำลัง9คูณ10กำลังลบ12คูณ10กำลัง4นะครับฐานเหมือนกัน10กำลัง9คูณ10กำลัง4เป็น10กำลัง13 10กำลัง13ลบ12เพราะฉะนั้นสุดท้ายก็จะได้10ยกกำลัง1เฉยๆ นะครับดังนั้น แรง ที่ กระทำ บน ลูกพีช แต่ละลูก จะมีขนาด 10 นิวตันนะครับก็เป็นคำตอบของข้อนี้ นะครับ วิธีการ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีโจทย์ตัวอย่างให้พวกเราฝึกทำ1ข้อนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าพวกเราทำเสร็จก็ ส่ง ลงมาใน คลิป ได้เลยนะครับลองฝึกทำดูนะครับ เปลี่ยนแค่ตัวเลขนิดๆหน่อยๆนะครับลูกพีช2ลูก แต่ละลูกมีประจุ 50 ไมโครคูลอมบ์วางห่างกัน 25 เซนติเมตรจะมีแรง ที่ กระทำบนลูกพีชแต่ละลูกเป็นเท่าไหร่นะครับลอง ฝึกทำดูแล้วก็ส่งคำตอบมาที่ครูด้วยนะครับ สวัสดีครับ